Believe the time is ours forever, and I always be here forever till the end. I won't go away and won't say.
กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กันในเกม Alien Isolation part ที่ เก้า กันแล้วนะครับผม มาต่อกันเลยจาก part ที่แล้วนั่นเองนะครับ มา part นี้เราจะต้องไปหาริคาโดนั่นเองนะครับผมเพื่อที่ เขาจะบอกแผนการในการที่จะขังเจ้าเอเลี่ยนไว้นั่นเองนะครับผม โอเค งั้นเราไปกันเลยดีกว่านะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานั่นเอง เราต้องไปทางไหนเนี่ยเออ เราต้องไปที่ โอ้เราต้องไปที่สถานีขนส่งนะครับ โอเคไป ผมเชื่อว่าที่นี่ไม่มีเอเลี่ยนแน่นอนเพราะฉะนั้นกลูวิ่งได้ โอเค เราวิ่งมาที่สถานีขนส่งเลย ตรงนี้มั้งน่าจะใช่เอ๊ะใช่ปะวะเอามาอยู่ฝั่งนู้นนี่ เอาฝั่งนี้ฝั่งนี้อ่า กดเข้าให้ นี่ใช่ไหมอ่าใช่ใช่ใช่ เราต้องรอป้ายนี้นะครับผม โอเคแล้วข่าวดีใน part นี้เรามีปืนไฟแล้ววู้ฮู้ว้า บอกได้เลยคำเดียวว่า เราเดินสะดวกแล้ว ฮ่า มึงโผล่มาเมื่อไหร่ก็จะเผามึงให้หำเกรียมเลยคอยดู ใน part นี้มึงไม่มีทางได้เจ๊ยกูหรอกบอกได้เลย รู้สึกภูมิใจที่ <laughs> ที่เล่นเกมนี้มาจนถึง part นี้ได้ <laughs> โอเคเราไปกันเลยดีกว่า โอเค ไม่รู้ว่า จะเจออะไรข้างหน้าหรือเปล่า เราจะเตรียมตัวกันให้พร้อมดีกว่าเพราะฉะนั้น อะไรที่ค้ามาได้เอามาให้หมดเลย ก่อนออกไปเดี๋ยวก่อน ยังค้าไม่ได้เหรอโบทอยังค้าไม่ได้ว่ะ ขาดอีกเยอะเลย ถึงเราจะมีปืนไฟแล้วก็เถอะแต่ว่าเราก็ต้องการโบทอกอยู่ดีนะครับผม นี่ไง ได้ยินเสียงแล้ว มันอยู่ข้างบนนี่เอง <laughs> ตายห่าแล้วมันมาเหรอ เฮ้ยอย่าลืมไปสิว่าเรามีปืนไฟ
I'm in the SysTech Spire.
เอ๋ ไอ test spike อยู่ที่ไหนเนี่ย ริบลี่เธอจะต้องไปที่ไอเขต เขตอะไรวะอ่านไม่ทันเมื่อกี้ อ๋อเขตเซอร์วาฮับ เซอร์วาฮับคืออะไรวะแปลไม่ออก เขตเซอร์วาฮับเหรอ มันอยู่ตรงไหนวะ ขอดูแป๊บนึงนี่ไง The Server Hub Lobby อ๋อ มันอยู่ตรงไอ้ล็อบบี้นี่ไงจำได้จำได้ เราเคยมาตอน part สามมั้งถ้าจำไม่ผิด อุ๊ย ช่องแอร์ <laughs> กลัวช่องแอร์ กลัวมันจะลากเราขึ้นไปนี่แหละ มีคนด้วยวะ ถือปืนดีกว่า เออ ถือปืน ถือปืนมาไว้ เดี๋ยวเผื่อมันตุกติก
The creature's here.
สับมีเอ เลี่ยนอยู่ที่นี่
You heard the lady. Let's go.
ฉันได้ยินแล้วคุณผู้หญิง เราไปกันเถอะ อ่ะ เราต้องไปกับมันด้วยปะเนี่ย ไปด้วยไปด้วย มันบอกให้เราไปนะผม อ่ะ ไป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 ด้วย ไปด้วยคน ไปด้วยคนดิ เอ้า เอ้า ไปไม่ได้ เอ้าทำไมอ่ะ เฮ้ยอย่าเพิ่งไปดิยังไม่เข้าเลย เอ้า อีเวง กูยังไม่ได้เข้าเลย ทำไมปิดต่อหน้าต่อตาอย่างนี้อ่ะ แล้วต้องไปทางไหนเนี่ย ต้องไปทางนี้เหรอ อ่ะ ลองเดินไปดู อะไรวะ มันบอกให้เราไปด้วย เอ้ย มันบอกว่าให้เราตามมา พอกูตามไปเข้าไม่ได้ เฮ้ย มาแล้วเหรอ มาแล้วเหรอ มึงมาดิมา จะเผาหน้าให้ดำเลยคอยดู ดำเป็นตอตะโกเลย
Wait, the creature. How are we gonna seal it in?
เวสมีสัตว์ประหลาดอยู่ที่นี่ เราควรทำไงดีอะ ที่นี่มีสารประกอบที่แพงๆทั้งนั้นที่เราเก็บมาจากดาวดวงอื่น มันยังพอมีระบบป้องกันที่ลักลอบ เอ่อ ที่ใช้ระบบปิดตายนั้นได้ อ๋อ ก็คือประมาณว่าไอ้ที่ยานลำเนี้ยมันมีสารประกอบที่ทาง เอ่อ คนในยานเนี้ยเขาเก็บมาจากดาวดวงอื่น ซึ่งสารประกอบเนี่ยมีฤทธิ์ที่รุนแรงนะครับผมทำให้เขาจึงสร้างระบบเอ่อป้องกันฉุกเฉิน ประตูฉุกเฉิน หรือประมาณนี้นี่แหละ และถ้าเกิดไอ้แก๊สมันรั่วไหลหรือเกิดเหตุฉุกเฉินอะไรประมาณเนี้ย ประตูมันก็จะใช้ระบบฉุกเฉินก็คือมันจะปิดล็อกดาวน์ทันทีเลย ก็คือเราจะใช้ประโยชน์จากตรงนั้นนะครับ ในการขังเอเลี่ยนเอาไว้ โอเค
Okay.
นี่ไงประตูอยู่ตรงนี้ละ เธอต้องเปิด terminal ก่อน เปิดระบบก่อนเหรอ นี่ไงใช่ปะอ่ะถูกแล้ว อยู่ข้างบนแน่เลยวะเฮ้ยวิ่งไม่ได้ เกือบลืม เกือบลืม ถึงจะมีปืนไฟก็เถอะ แต่ก็อย่าไว้วางใจนะครับผม เพราะว่าปืนไฟมันก็มีเชื้อเพลิงเหมือนกัน หมดได้ นี่ใช่ไหม น่าจะประตูนี้ เนี่ย draw control select อ่า เรียบร้อย ริคาโดกำลังจะล็อกที่นั่นแล้ว เธอต้องเรียกมาจากที่นั่น ไปที่บันไดฉุกเฉิน ไปที่ห้องเก็บของ แล้วก็ห้องซ่อมบำรุง แล้วก็ห้องเซิร์ฟเวอร์หลัก เธอต้องไปปิดระบบไอ้สามห้องนี้ เฮ้ย เฮ้ย Android ไอชิบหาย Android เอาไงดีอะเดี๋ยวก่อน ดูจังหวะมันก่อน มันจะหันหลังมาไหม ไม่หันเว้ย เฮ้ยหันเปล่าวะอย่าหันนะเว้ยไปแล้วไม่อยู่แล้วไปดีกว่า อย่าหันมานะมึงอย่าหันมานะ เออปิดเลยนั่นแหละสวยงาม โอเคดูแผนที่แป๊บ เราจะต้องไปห้องไหนก่อนนะ Facility เหรอ Facility Control อยู่ข้างบนแล้วมั้ง นี่ปะไม่ใช่ เนี่ย Server Hub ทางนี้ปะเออน่าจะทางนี้แหละ อือหือ มึงอย่าเพิ่งโผล่มานะได้โปรด ชิบหายแล้ว ประตูไหนวะ เออวะ เริ่มยากแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว งงกับทางแล้ว ประตูมันเข้าเข้าบนก็เข้าได้อะเอ้ยแต่ผมเออเข้าเรียงดีกว่าเออเรียงจากลงไปล่าง โอไปโอเคตามนี้ มาเช็คข้างบนก่อนโซนบนว่ามีทางไปไหมถ้าไม่มีก็โซนล่าง ตามนั้น ประตูนี้เปิดได้ปะ ไม่ได้ไอ้เครื่องนี้ มันน่าจะเปิดได้ ดูก่อนนะ มีอะไรไหมไม่มี ไม่มีว่ะโอเค ทางนี้ไม่ใช่แล้ว ไม่มีแล้วไป ช่องแอร์แล้วไปอันนี้คืออะไรอ่ะ นี่อ่ะใช่ปะเออเจอแล้ว ปิดระบบใช่ปะ เรียบร้อย โอเค
Supply storage locked down.
อ่าเรียบร้อยแล้ว เราจะปิดระบบแล้วนะครับผมใช้ระบบฉุกเฉินแล้วจะขังเอเลี่ยนมันก็ต้องใช้วิธีนี้แหละ เฮ้ยอะไรอะไรอะไร ผมโผล่มานะ โผล่มานี่งานเข้าเลยนะ แล้วทางนี้มันไปไหนได้อะ อ้าวปิด อ้าวล็อกว่า เออใช่เนาะลืมไปเราปิดระบบหมดแล้วนี่ว่าช่องแอร์ก็ปิดด้วย อ่าแต่ตรงนี้ไม่ปิด โผล่มาอีกทางหนึ่งเฉยเลย โอเค อ่าหมดแล้วนะห้องนี้ไม่มีละ ไป แล้วให้กูออกมาเสี่ยงตาย ดูมันดูมันทำ ทำไมไม่เอาผู้ชายหุ่นล่ำกล้ามดีมาทำแทนวะ เขาบอกว่าผู้หญิงเป็นคนที่เป็นอ่าสตรีที่แบบว่ามีความละเอียดอ่อนนะผม เฮ้ย เฮ้ย Android มาชิบหาย Android มาพ่อมึงมานู่นแล้วไปดีกว่าเย้ยเฮ้ย เฮ้ยมันไม่สนใจเว้ยเออดีแล้วดีแล้วดีแล้ว อย่าสนใจอย่าสนใจกูนะ ทางใครทางมันกูไปละ นี่ไงใช่ปะ อ่ะ กดดี วู้ โอเค
Maintenance access shut off.
เรียบร้อยล็อกดาวน์เรียบร้อยแล้ว โอเคจุดต่อไปเลยริปลี่ จุดต่อไปมันทางไหนอะ ระแวง Android ว่ามันจะทำร้ายเราหรือเปล่าเนี่ย ไม่มั้งเออถ้ามันทำร้ายมันเดินลงมาแล้ว ผมว่ามันยังเป็นคนดีอยู่เว้ย เฮ้ยอ้าวนี่ไงเจอแล้วโอ้โหอยู่ใกล้แค่นี้เอง อ้าวโถ นี่ไงอ้าวโถไอ้ ไอเราก็นึกว่ามันอยู่ในห้อง โอเค แหมอยู่ตรงหน้าบันไดเลย เออเนาะก็เออริคาโดบอกว่ามันอยู่ตรงบันไดนี่หว่า <laughs> เออทำไมเราลืมวะ เวส อะไรวะ ต่อสายคาริปลี่ทีพูดเลย ริปลี่ตรงนั้นมีชุดคำสั่งที่ใช้ระบบล็อกดาวน์อัตโนมัติอยู่ มาอยู่ในคอมพิวเตอร์ ไหนวะนี่เหรอ เฮ้ยของเก็บมา เฮ้ยแล้วมีเมื่อกี้เห็นคนข้างในนี่ใช่ไหม อ่ะมีคนด้วยอ่ะ ใครวะเนี่ยตำรวจแน่เลยเนี่ย มีตราสัญลักษณ์ด้วย ตำรวจก็มา มาทำอะไรบนยานลำนี้วะ เอาออกไม่ได้นี่ไงประตูมันล็อกไว้ เอาทำไงอ่ะ เออแต่อยู่ในนั้นปลอดภัยแล้วดีแล้วอย่าออกมาเลย ออกมาก็อันตรายเปล่าๆเชื่อฉันเถอะ ชิบหายใช้รหัสด้วยวะ รหัสอะไรอ่ะเจ็ดเจ็ดแปดเก้า เจ็ดเจ็ดแปดเก้าโอเค แหม หาง่ายดี แต่ว่า เจ็ดเจ็ดแปดเก้าเรียบร้อยเอาว่ะ เจ็ดเจ็ดแปดเก้าใส่แล้วนี่
Ricardo,
อ๋อนี่ไงเอาโถเอ้ยปิดระบบตรงนี้
the reception center.
ริคาโดฉันปิดระบบเรียบร้อยแล้ว รีบไปที่ห้องเก็บของเซิร์ฟรีบรีบไปที่ห้องเก็บเซิร์ฟเวอร์ ห้องเก็บเซิร์ฟเวอร์เฮ้ยเอเลี่ยนมา เย้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ยอย่ามาอย่างนี้นะอย่ามาอย่างนี้นะ โอ้ไปแล้วโอ้โหเกือบ มัวแต่แปล ต้องไปที่ห้องเก็บเซิร์ฟเวอร์ โอเคปะ ห้องเก็บเซิร์ฟเวอร์ไปทางไหนอะ โอ้โหทางไหนวะน่ะ ทางนี้ปะอ๋อทางนี้ เฮ้ยมาปะวะ โอ้ยมี Android ด้วย ไอ้ตายห่าตายโหงแล้วชิบหาย มี Android ก็มาเว้ย อ่ะมันไปแล้วโอเค ไปแล้วแน่นะ นี่อะไรอ่ะอ๋อเก็บของ อ่าแล้วก็ต้องเข้าห้องนั้นใช่ปะ เฮ้ยอยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ อ๋ออยู่ช่องแอร์แล้วโอเคฮึบไม่มี ทำเป็นเล่นไป อย่าเพิ่งโผล่มานะ เฮ้ยเสียงใครอะ เฮ้ยอยู่ฝั่งนู้นเหรอ ได้ยินเสียง เอ้า ไม่มี เนี่ย อะไร อันนี้มันอะไรขึ้นมา มีช่องแอร์ด้วย โอเค เก็บมา แล้วต้องไปปิดระบบที่เซิร์ฟเวอร์หลัก ในห้องเซิร์ฟเวอร์หลักมันอยู่ตรงไหนอะ อยู่ตรงนี้ โอเค ตรงไป หุ้ยจุ๊บหุ้ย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 ตกใจหมดจิ๊บหาย เฮ้ย อย่าเห็นนะ มามามึงมา มึงมา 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 มึงเข้ามา มึงเข้ามา Android ว่ะ อ๋อ Android เสียง Android เมื่อกี้ อ๋อ ก็ว่าอยู่เสียงอะไร อ๋อ เมื่อกี้มึงพูดใช่ไหม อ๋อ มึงพูด ไอเวรเอ้ยก็นึกว่าเสียงอะไรตกใจหมด เอาไงดีอะ อย่าเพิ่งใช้ปืนไฟกันผมยังไม่ใช้พร่ำเพรื่อตอนนี้ว่ะ เราต้องเก็บ เก็บไว้ เอาไว้ใช้ในยามฉุกเฉิน โอเค เฮ้ย เฮ้ย มึงมาดิ มึงมา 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 มึงมาดิ มึงมาดิ ไม่มา ไม่มาเหรอ ไม่มาเหรอฮะ ไปแล้วนะ ไปเลยนะ เออ ขึ้นไปเลยนะ โหแม่ง ไม่ไม่กล้าเดินถอยหลังอะแบบ แบบว่าแบบ กลัวมันจะแบบกระโจนวิ่งเข้ามาไง เลยต้องแบบว่าใช้ไฟไว้ก่อน แบบ โอ้โหเว้ยเนย เฮ้ย พี่ไหนวะ หูข้างหลังนี่ว่ะหู Android ก็มา โอ้ยเหี้ยแล้วเหี้ยแล้ว Android ก็มา มีตู้ล็อกเกอร์ไหมเนี่ย ไม่มีเลยเหรอโอ้ตู้ล็อกเกอร์ก็ไม่มีไอชิบหาย ทางไหนวะ ทางนี้เหรอ อ๋อ ทางนี้ ทางนี้ อ่ะไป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 ทางนี้ก็ทางนี้ สงสัยต้องขึ้นไปข้างบนแน่เลย เออ ทางใครทางมานะ Android ถ้านายไม่ทำอะไรเรา เราก็ไม่ทำอะไรนาย โอเค ถือว่าเราเข้าใจตรงกันนะ ไปไปไป ทางนี้แล้วมั้ง คิดว่าน่าจะใช่ เฮ้ย สายที เอาทางนี้แหละ น่าจะทางนี้ อ่ะ นี่แหละ เดี๋ยวเข้า รีบแฮก รีบแฮก โอ้โห ไอ้นี่ด้วยเว้ย ไม่เป็นไร ง่ายมาก สบาย easy หมูหมู วู้ฮู้ ได้แล้ว เร็ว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  อย่าลีลา เร็วเข้า เดี๋ยวมันมา ทางนี้ปะวะ อุ้ยโอ้ยไม่ได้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  อุ้ยลืมไป แก๊สพิษ มีแก๊สพิษนี่ว่ะ โอ้ย ไอแก๊สพิษที่ ไอคนที่นี่มันเก็บมาจากดาวดวงอื่น มันรั่วไหลออกมาวะ บรรจุก่อน เดี๋ยวก่อน เปลี่ยน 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 โอเค นี่ปะ ห้องนี้ปะวะ ก็ถูกห้องแล้วนี่ใช่ไหม ไหนดูสิ ระบบมันอยู่ตรงไหน อ๋อ นี่ไง เจอแล้ว ใช่ปะอ่า นี่ไง โอเค หาสัญญาณ หนึ่ง สอง สาม จีได้แล้ว โอเค เฮ้ย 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 ทางไหนอะ
Is my exit open or
หุยหุยหุยเดี๋ยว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 ไม่มีเวลาแล้ว
Exit.
ริคาโดฉันต้องการทางออก พระเจ้าช่วย มันไม่ได้ มันเปิดไม่ได้ ทำอะไรอะริคาโด ปิดระบบซะ พระเจ้าช่วย ฉันขอโทษนะริบลี่ เดี๋ยวฉันกำลังซ่อมอยู่ เออ มันมาแล้ว มึงเมื่อโมเดลซ่อมมันมาแล้ว เฮ้ยอยู่ไหนวะ อู้อยู่นู่นนี่ว่ะอู้ยเยอะ เห็นปะวะ เฮ้ยไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นอู้ยรอดอยู่รอดอยู่ อุ้ยมันอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น หืม
Ricardo, you got news for me?
ริคาโดฉันต้องการข่าวเดี๋ยวนี้ ฉันต้องการเวลา
Have more time.
ฉันไม่มีเวลาแล้ว ยังมาต้องการเวลาอีก มึงมาเจอในสถานการณ์แบบนี้ไหม แล้วมึงยังต้องการเวลาไหม แม่งเอ้ยยังต้องการเวลาอีกเหรอเนี่ย เฮ้ยเอาช่องแอร์เอาเข้าช่องแอร์ได้เลย โอเคโอเคได้แล้วได้แล้วรีบรีบได้แล้วได้แล้ว รีบไปเลยเดี๋ยวนี้ โอเคหาทางออก เรามาตามท่อได้ไหมวะ เฮ้ยเดี๋ยวท่อนี้มันกลับมาห้องเดิมป่าวะ มันจะกลับไปห้องนั้นป่าวะ ถูกห้องป่าวะ เอากลับมาทางเดิมไอ้เวรเอ้ย โอ้โถเอ้ยกลับมาทางเดิมว่ะ เราต้องออกไปใช่ไหม ไหนอ่าตรงนี้ โอเคกลับไปที่ห้องล็อบบี้ จัดไป เอ้าพี่ชายอยู่ในห้องนี้ไปไหนแล้ววะ คุณตำรวจอะ ใส่หนีไปแล้วมั้ง โอเครีบออกไปจากที่นี่ดีกว่า ริคาโด ทำไมประตูนั้นถึงทำงานได้อะ ผมต้องยกเลิกระบบไม่งั้นริบลี่ติดอยู่ในนั้นแน่ออกมาไม่ได้ แกปล่อยมันออกมาเหรอทั้งที่แกขังมันไว้ได้แล้วนะ
Where should I go?
ริบลี่มันอยู่แถวนั้นนะฉันต้องไปไหนต่อ เธอต้องใช้ลิฟต์ไปที่ห้องแลบ ถ้ามันถ้ามันหาทาถ้ามันหาเธอเจอแล้วก็มันยังพอมีโอกาส ยังพอมีโอกาสที่จะขังมันได้อีกครั้งหนึ่ง โอ้โห อ๋อ ก็คือประมาณว่าตอนแรกอะเราขังมันได้แล้ว แต่คือโชคร้ายก็คือไอเราอะติดอยู่ในห้องเดียวกับมันด้วยไง ก็คือเราก็ออกไปไหนไม่ได้เหมือนกัน มันก็ออกไปไหนไม่ได้เหมือนกันเอเลี่ยนอะ ไอเจ้าริคาโดมันเลยจำเป็นต้องแบบว่ายกเลิกระบบฉุกเฉินเพื่อให้เราออกมาได้นะครับผม แต่เอเลี่ยนมันก็หลุดออกมาเช่นกัน ริคาโดริคาโดนี่ถือว่าเป็นคนดีนะ คือช่วยเราไว้อะทั้งทั้งที่แบบว่า มันมีมันมีโอกาสรอดแล้วอะ เฮ้ยคนนี่ว่ะ เฮ้ยคนว่ะ ชิบหายแล้วต้องผ่านทางนี้ด้วย จะผ่านไปไงอะ เหมือนจะรู้แล้วระเบิดเสียงล่อแม่งเลย อ่ะ ไป ไปเลยเอ๋ ไปล่อมันนั่นแหละ ฆ่ามันเลยพี่ จัดการมันนั่นแหละขย้ำมัน เออตาย ไปต่อไปต่อนั่นแหละสวยงาม โอ้โหเราเดินไปได้เลยไม่ต้องกลัว เฮ้ยมึงมาดิมึงมาดิมึงมาดิมึงมามึงมา มึงมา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 ใกล้ๆมามาใกล้ตีนี่มา กลัวไหมกลัวไหมกลัวไหม อ่าจะทำไงเล่นกับพี่เหรอจะเล่นกับพี่เหรอไม่กลัวใช่ไหม ไม่กลัวใช่ไหมไม่กลัวใช่ไหมอุ้ยไม่กลัวเหรอมึงไม่กลัวเหรอ ไอ้เหี้ยมันไม่กลัว แม่งเมื่อกี้มันจะพุ่งเข้าใส่เลย ไอชิบหายแม่งไว้ใจไม่ได้เลยอะ ชิบหายแล้วเชื้อเพลิงเราเหลือแค่ สามร้อยหกสิบห้า ตายหาและเลขสวยด้วย เราต้องไปทางนี้ปะอ่ะทางนี้ทางนี้เจอแล้ว นี่ไง โอเค โอเคเราจะต้องไปที่ห้องแลบนะครับผมเพื่อที่จะใช้ห้องนั้นเป็น ห้องในการขังเจ้าเอเลี่ยนเอาไว้นะครับ นี่เป็นทางเดียวแล้ว save save ซะหน่อย โอเค ปั๊บเรียบร้อย อ่า
Everywhere is so empty.
เฮ้ยใครอะ ผู้รอดชีวิตแน่เลย โอเค ไม่มีอะไร ห้องนี้ละมั้ง ถูกนะ เอามาให้เราเดินสำรวจก่อนนะครับผม หาห้อง control เอ่อ terminal โอเคให้หาห้อง control นะครับผม ห้อง control เหรอ อู้อะไรอะไรอ๋อฆ่าเชื้อ โอเคฆ่าเชื้อนึกว่าแก๊สพิษ <laughs> แก๊สพิษนี่ก็ตายเลยนะเนี่ย นี่ปะ ห้อง control นี่ปะ เฮ้ยไม่ใช่นี่มันแลบไม่ใช่เหรอ เออนี่ห้องแลบเออเจอแล้วนี่ไง อ่า
Okay, enough talk now, Waits.
โอเค เราใช้ห้องนี้เป็นห้องขังเอเลี่ยนนะครับผม โอเค แล้วต้องทำไงอ่ะ อ่ะตรงไปโอเคเลี้ยวนี่ เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยกล้องไอสัตว์เอ้ยกล้องอุ้ยไม่โผล่มา มึงกลับไปเลยนะมึงกลับไปเลยกลับรูแย่ไปเลยมึง ไอเวรเอ้ย โอ้โหแม่งกล้องวงจรปิดไอ เปรตเอ้ย ชิบหายแล้วเชื้อเพลิงเหลือแค่สองร้อยเก้าสิบสอง ไม่ได้แล้ว เราฉีดใส่มันได้แค่ สี่ห้ารอบเท่านั้นแหละ เฮ้ยมันกลับมาอีกเหรอ โอ้โหมึงกลับมาอีก มึงกลับมาทำไม อู้ไม่โดนกล้องไม่โดนกล้องโอเค ไม่ได้ มาไหมหุยหุยมันอยู่นู่นมันอยู่นู่น อู้อย่าเห็นนะอย่าเห็นนะ โหมาอีกแล้วมึงมาอีกแล้วนะ มึงมาอีกแล้วนะอย่านะ มึงอย่านะ อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาบอกอย่าเข้ามาไง อย่าเข้ามาไงถอยไปเลยถอยไปมึงยังดื้ออีกนะ มึงดื้ออีกจังนะมึงดื้อจังนะ เอาละไอ้สัสเครื่องนี้ปะวะเออน่าจะเครื่องนี้แหละ ซิกซัน อ่านี่แหละน่าจะใช่ โอเคเดี๋ยว ย้ายมานี้ อ่ะเรียบร้อย ถูกต้องไหม อ่าถูกอ่านี่ไงปิดระบบกล้องวงจรปิด โอเครอดแล้ว แล้วเราจะเปิดประตูนี้ยังไงเนี่ย Android ก็เปิดไม่ได้เหรอ เปิดให้หน่อยดิ ยืนเมยนั่นแหละ หรือว่าต้องหาอะไรมาเปิดวะ เออ ซิกซันเราก็ดูแล้วนี่ ไม่มีอะไร ถ้าเราใส่กลับไปมันไอ้กล้องวงจรปิดก็น่าจะทำงานอู้มึงมาอีกแล้วเหรอโอ้ยมึงมาหลายรอบมากเลยนะ มึงมาหลายรอบมากเลยนะอู้ ไล่ฉีดเลยเอาไงไปได้ยังเออมึงกลับไปเลยนะแหมเอ้ย เฮ้ย เฮ้ยเอ้าอะไรอ่ะ อ๋อ เอาอยู่ตรงนี้โถเอ้ยอยู่ใกล้ๆขากูนี่เองไอ้ห่าเอ้ย แม่ง เจอแล้วโอ้โถ อีเวนเอ้ยนี่ไงเอามาเปิดนี่ เฮ้ยเรามาเรามันจะไม่ได้ยินเสียงเหรอ กูต้องรีบมั้งต้องรีบหน่อยต้องรีบหน่อย โอเครีบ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 เร็ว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  เฮ้ยได้ยินเสียงได้ยินเสียงมันมาแล้วมันมาแล้วมันจะมาแล้วเร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้าเออเรียบร้อย กด E กด E กด E อะไรกด S ต่อเออเรียบร้อยแล้วโอเค หันหลังไปจะไม่มีใครโอเครอด ไง Android ไม่ทำอะไรเรานะครับโอเคแล้วดีดีแล้วแล้วดีดีแล้ว อ่ะทำงานมึงไป โอเค โอ้โหนึกว่าจะตายซะแล้ว เฮ้ย <laughs> มีบ๊อบมาเล่ด้วยเว้ย ต้องไปทางนี้ปะ อ๋อไม่ใช่เครื่องนี้อ่า ต้องใช้เครื่องนี้ อะไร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  ร้องไหมอะเอ้า เอาเอาเฮ้ยอะไรของมึงเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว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 อะไรอะไร เฮ้ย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 เอ้ามึงมาทำอะไรกูเนี่ย ชิบหายยิงไม่ได้ด้วย เฮ้ยแต่ต้องยิงว่ะ เอาไงดีวะ โอ้โหแม่งมา แม่งมา ชิบหายเอ้ยต้องยิงว่ะเออหนึ่งสองสามสี่ โอ้ยอย่าอย่าอย่าโอ้โหกูโอ้โหแม่งสองทางสองทาง มามึงกับกูมาต่อมามาสารต่อมาเออน็อกไปสักที โอ้โหแม่ง เฮ้ยโบท็อกโบท็อกถือไว้ถือไว้ ไหนวะโบท็อกอ่าถือไว้ถือไว้ โอเค เมื่อกี้เรายิงมันไปเดี๋ยวมันต้องมาอีกแน่ ไอเวนนึกว่ามันไม่ทำอะไรเราไง อ๋อคือนี่เป็นคอมของมึงใช่ไหมเลยแตะไม่ได้ <laughs> คอมข้าใครอย่าแตะ มันคงจะพูดประมาณนั้น โอ้โหไอ้ ไอระยำเอ้ย <laughs> ก็ขอใช้แป๊บเดียวใช้ไม่นานหรอก อ่ะเรียบร้อยโอ้โหมาแล้วมึงมาอีกแล้ว
Where can I find the power breaker's wheels?
แอบได้ไหมเนี่ยแอบ ได้ไหม แอบได้ปะแอบได้ปะ เฮ้ยแอบได้แอบได้ อุ้ยจับ เออโอ้ยโดนเอ้ยรอดปะวะ โหรอดอยู่โอ้โห โอ้โหเกือบไป ไอ้เหี้ย โอ้ย โอ้ยดวงดีมากเมื่อกี้ โอ้โหนึกว่าจะตายซะแล้ว เฮ้ยปืนไฟมาถือไว้ก่อน ถือไว้เลยถือไว้เลย เมื่อกี้ประตูเปิดแล้วเฮ้ยแต่บันไดนี้พาไปไหนอะ ปีนได้วะอ่ะลองไปดูดิ มันจะพาไปไหน เอ้า ไม่มีอะไร เพื่อ อ๋อสงสัยเอาไว้ซ่อนมั้งเออน่าจะใช่ ซ่อนข้างบนอะไรประมาณนี้ อ่า โอเค หืมนึกว่าจะนึกว่าจะตายแล้วเมื่อกี้ เฮ้ยจะโอ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยมึงมึงหายตัวได้เหรอ เฮ้ยมึง warp ได้ เอเลี่ยน warp ได้ไอ้เหี้ยสะเทือนวงการเอเลี่ยนมากสะเทือนวงการมาก เฮ้ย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 โมท็อกโมท็อกโมท็อกเอ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ จำได้ว่ามีแค่ขวดเดียวไม่ใช่เหรอ เอ้า bug <laughs> bug เกมว่ะเออแต่ bug ในทางที่ดีขอบคุณครับดีมาก มึง bug ให้กูดีมากเลย <laughs> เนี่ยแหละสิ่งที่ข้าพเจ้าต้องการ เฮ้ยทางนี้มันไปไหนวะ ขอดูทางนี้ก่อน เฮ้ยเฮ้ยปาขวดโอ้ไม่ได้ตายรออะไรล่ะพี่แฉะ แหละเรียบร้อย เฮียมึงมาทีแบบโอ้โหแบบมึงจะโอ้โหแบบไม่ทันตั้งตัวเลยอะ โอ้ยพอแล้วโอเคผมพอจะจำทางได้แล้วเดี๋ยว part หน้ามาต่อใหม่แล้วกัน part นี้เอาไว้แค่นี้ก่อนถ้าชอบอย่าลืมกด Like กด Subscribe กับช่อง Foxtailgaming กันด้วยนะครับจะไม่พลาดคลิปใหม่ทางช่องเราสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ หลับวันนี้ผมแล้วก็อย่าฝันร้าย บ๊ายบายผมพลาดนะครับ